เปิดภาพแรกปฎิทินช่องวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแต่ตัวท็อปต้อนรับปีกระต่ายเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่กำลังมาแรงมากๆในปีนี้สำหรับช่องวันที่เพิ่งจบไปหมาดๆกับละครน้ำดีที่ใครหลายคนชื่นชอบและเป็นที่พูดถึงอย่างมากอย่างคุณชายที่รับบทโดยพระเอกหนุ่มฟิล์ม ธนภัทรกาวิละที่ได้รับบทสุดท้าทายในชีวิตการแสดงอีกขั้นกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กับบทเทียนชายหนุ่มที่ต้องเก็บซ่อนความรักแบบชายรักชายไว้เป็นความลับเพียงเพราะสังคมและครอบครัวไม่ยอมรับเรียกว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งใหญ่ในชีวิตการแสดงทั้งนี้หนุ่มฟิล์มเองเคยเปิดใจกับบทด้วยว่าผมอยากเล่นบทแนวนี้มานานขอบคุณที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเรื่องนี้เป็นการพลิกบทการแสดงในชีวิตอีกครั้งผมเทฝีมือหมดหน้าตักทำการบ้านหนักที่สุดซึ่งความท้าทายใหม่ๆมันให้โอกาสผมได้พัฒนาการแสดงเสมอผมรับบทเป็นเทียนเป็นลูกภรรยาใหญ่เป็นบุตรชายคนโตเลยต้องเป็นผู้นำตระกูลซ่งดูแลกิจการต่อจากพ่อรวมถึงต้องเป็นผู้นำของสมาคมห้ามังกรด้วยซึ่งเทียนก็ทำหน้าที่ของลูกที่ดีมาตลอดตามที่พ่อแม่เลือกให้จะมีแค่เรื่องความรักที่เขาอยากเลือกในแบบที่ตัวเองมีความสุขซึ่งสังคมชาวจีนสมัยนั้นความรักแบบชายรักชายเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้การปกปิดแอบซ่อนจึงนำมาซึ่งเรื่องราวมากมายโดย key point ที่ผมรับบทนี้ผมเชื่อว่าสมัยก่อนการใช้ชีวิตมีความกดดันมหาศาลต้องหลบซ่อนแต่มุมที่ผมเห็นและสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกมากจากละครเรื่องนี้คือสังคมไม่ยอมรับไม่เป็นไรแต่สิ่งที่ลูกต้องการคือการยอมรับจากคนในครอบครัวผมเชื่อว่าสมัยนี้ยังมีครอบครัวที่ยังไม่ยอมรับเรื่องนี้แต่เราต้องให้ความเคารพให้เกียรติให้ความเท่าเทียมกันครับและแน่นอนว่าการตอบรับของละครคุณชายนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนจบเลยทีเดียวและล่าสุดเองทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ยกทัพนักแสดงเบอร์ใหญ่ตัวท็อปของช่องส่งความสุขสู่แฟนๆอีกครั้งกับปฎิทินช่องวัน สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าโชว์ความหล่อสวยแซ่บกันแบบจัดเต็มอัดแน่นทั้ง สิบสอง เดือน สิบสอง ธีมนำทีมมาโดยปองณวัฒน์ บีน้ำทิพย์ ตงตงกฤษกร ฟิล์ม ธนภัทร ไบรท์นรภัทร ตรีพรพัฒน์ เหน่งสรัน กรีนอัศดาพร เพลงขวัญณัตยา เฟิร์นนพจิรา เบนเรวิยานันท์เป็นต้น งานนี้ได้ช่างภาพมือทองใหญ่อมาตย์นิมิตภาคทำหน้าที่ลั่นชัตเตอร์ให้เช่นเดิมโดยมีบิ๊กบอสบอยถกลเกียรติวิรวันลงทุนมาช่วยดูแลการถ่ายทำด้วยตัวเองถึงสองวันเต็มงานนี้ต้องรอชมภาพเต็มๆอย่างเป็นทางการของช่องวันว่าจะสวยงามสมการรอคอยหรือไม่บอกได้เลยว่าปีหน้าปีกระต่ายทองนั้นต้องเป็นอีกปีที่ช่องวันได้รับความสำเร็จมากแน่นอน